นี้ต้องซักเสื้อผ้าให้แฟนของเราซะอีกนะ ถ้าอยากฉันจะต่อยมวยให้ได้เลย
อืม
นี่แน่แหว่ง มาคาที่เลย
นะ
วันนี้น่าเบื่อแฟนใช้ซักผ้า เออ แฟนเจ้าหมอนั่นก็ดีด้วยไม่ซักผ้าอีก ใส่นี่ลงไป
เนี่ย
แล้วก็ใส่นี่
แฟนคนไหน ไหนแฟนคนเก่า
ออกไป โอกัส ต้องซัก ซักให้หมดซัก ซัก แฟนผู้หญิงใจดี เธอ เราหิวข้าวแล้วอ่ะเธอ อ๋อได้เลยเธอ นั่งรอดูคอม
เออเป็นหนู
ถึงเวลาให้อาหารน้องแมวบ้านหลังนั้นก่อน วันนี้มาเมียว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 น้องแมววันนี้มาเมียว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 
มันที่ก็ได้อยู่อะ ทำไมมันไม่ขึ้นเลยเนี่ย
น้องเหมียวมาเมียว
ไปมันเกิด
เมียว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 กับข้าวกับข้าวเมียวเมียว เมียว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  เมียวเมียว ใจดีด้วยนะน้องเหมียว โอ้ย
ปุ๊บปุ๊บ
ใครทำ
ลุกไปเล่นตรงนู้น ตาย
บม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 
ตอนนี้ ฉันว่าฉันไปเอาสตรอเบอรี่ดีกว่าสตรอเบอรี่ขึ้นเยอะแยะ นี่เธอฝากน้องแมวด้วยสิอุ้ยน่ารัก รดน้ำ ใช่ พาแฟนแต่งหน้า เธอแต่งหน้าไหม โอ้เอาสิเธอ วางน้องแมวก่อน ชงน้ำกินก่อนแล้วกัน กินน้ำอะไรดี นมแล้วกัน ก็ไม่ติด กินนมแล้วกัน เจ็บ ฮะ อร่อย อามานะอิมา อร่อยใช้พลังใช้พลังเปิดตู้เย็นใส่นี่เข้าไป
มัน
อาบน้ำดีกว่าแฟนอาบน้ำให้ฉันหน่อยดิ ได้ฉันใจดีอยู่แล้ว
ก็ง่วง
ดีจังเลยอะ ไปไปไปเข้าห้องน้ำ
ซักผ้าดีกว่า เออไม่หุ่นตัวนี้
อันนี้ไปให้เจ้าหมอนั่นซักผ้าก่อนนะ น่าเบื่อ ใครมันเอาผ้ามาให้ซักอีกแล้ว เอาให้มันซักให้หมดเลยนะเธอ ได้ได้ได้เอาไปเอาไปเอาให้หมดไปไปไป ไปไปไปเอาไปเอาไป ชุดของเขา ลอยไปทั้งนั้น เฮ้ยทำไมไอ้ข้างบ้านมันเอามาให้ น่าเบื่อ
เมียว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 
ค่อยๆ
นี่
อึบอึบใช้พลังใช้พลังอึบอึบอึบมาสิเจ้าคนเก่ง ไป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  เฮ้ย มาอีกแล้วไอ้คนข้างบ้านนี่มันเป็นบ้าอะไรให้ฉันชักอยู่อย่างเดียวว้ายเป็นบ้าอะไรวะไอ้ข้างบ้าน เอารองเท้าด้วยเธอได้ได้ได้ เอาให้มันซักให้หมด โอ้โหเยอะไป ปั่น แปรงฟันสักหน่อย เรียบร้อย รอก็แค่มันให้มันซักเสร็จ อาบน้ำเถอะเธอ อุ่นดีนี่เธอ เอาไป เอานี้ไปวางไว้ก่อนนะ โอ้โหยังเซ็ต ไม่เสร็จอีกแล้ววะเนี่ย
ของก้อนบ้านก็ยังคานะเพราะคนที่สอนมันมาเย็นเพลนะ
มาให้แฟนมันจะซักเสร็จ เฮ้ย โอ้โห
คนค่ะ
นานไปไหม
บ้านที่หนึ่งก็ยังคาน บ้านที่สองนะ
ทำไมยังซักไม่เสร็จ
บ้าน
ก็มันซักนานนี่เพื่อน โอ้โห โอเคได้ละ ได้แล้วก็เอามารีด รีดรีดรีด สวยงาม ของคนสร้างบ้านข้างบ้านแล้วน่ะ ใช่ดิเอามาให้อ่ะ โอ้ โห ต้องรีดให้หมดด้วยนะเธอ
ของข้าง คนหมายเลขหนึ่งก็ยังคันคนหมายเลขสองนะ
ยิบยิบยิบ
เขาเปิดเพลงดังมากนะ ในโทรศัพท์เนี้ย มือดังดัง
ชุดไข่ 3 4 5 6 โอ้โห โอ้โห เยอะแยะเลย เยอะแยะชุดใครบ้างเนี่ยโอ้โห เยอะแยะเลย เร็วๆสิฟะ เออรู้แล้วไง ก็กำลังรีดผ้าอยู่เนี่ยโอ้โหเธอนี่บ่นอะไรนักเนี่ยเดี๋ยวไล่ออกจากบ้านเลย ทำไม ก็ฉันเป็นเจ้าของโรงงานที่เนี่ย อ้าว ไปเข้าห้องน้ำดีกว่าปวด อึเข้าห้องน้ำ เป็ดเป็ดเป็ดเข้าไปห้องน้ำ มัน ปับไปดิบูบูบับ โอ้โหต้อง ไอ้นี่ต่อไปใช่ไหม โอ้โหเบื่อ น่าเบื่อแฟน น่าเบื่อไอ้พวกนั่นว่ะ ทำไมมันไม่เข้าโอเคเข้าละ จิบจิบ แล้วก็เอาไปส่งให้ คนข้างบ้านนะ ดีประตูมันติดกันด้วย ฟรี เมื่อไรจะซักเสร็จเนี่ย เฮ้ยจนกว่าจะเสร็จเอาให้คนข้างบ้านดีกว่า เช็ดเหงื่อก่อน เหนื่อยว่ะ กรอกกรอกกรอกใครมากอกกอกกอก เธอซักผมเองนะได้ อะไร เสื้อผ้า ขอบคุณมาก ไป โอ้โห เว้ยทำไมยังขี้ไม่เสร็จก็กูขี้อยู่เนี่ย เอามันโยนทิ้งสู่ทั่ว เล่นดีแฟน พอเลิกเล่นไอ้แฟน ต้องทำกับข้าวให้มัน เบื่อมันว่ะ
เยอะเยอะ เนี่ยเปิดสำเร็จนะ โอ้โห
ใส่
หยิบ
ได้แล้วแล้วก็คนคนคน
ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้อง
ใส่นี่ลงไป แวน
อืม อืม
ฮัลโหลไอ้คนข้างบ้าน ขออาหารเลยดิ
อืม
เออ รู้แล้ว
อืม
ไป
โอ้แตงโมได้เยอะนะ
ไอ้ล่อ เบื่อไอ้คนข้างบ้าน
อืม
มันอยากได้ไอ้นี่ใช่ไหม อันนี้แตงโม เอาไป เออ ขอบคุณ อืม อ๋อฮะ เราไปไหนล่ะ
อืม
เทนี่ลงไป แล้วก็คนคนคนจับจับจับแล้วก็คนคนคนเรียบร้อย แล้วก็ใส่แตงโมลงไป แล้วก็คนคนคนกลายเป็นแตงโม
อืม
ออกไป โอ้โห น่าเบื่อ
บอ
ร้อน งำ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  มาทางฝั่งของผู้หญิงใจดี แฟน สระผมให้ต่อสิ เออ รู้แล้ว รู้แล้วอ่ะ ฮะฮะ ฮะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้วก็ผม นี่แฟน ยอบ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า อ้าว ใช้พลังชุดลอย เธออาบน้ำเสร็จยัง อาบเสร็จแล้ว
เก็บของ
เอาชุดนี้ไหม
เสีย
ขอบคุณเธอ
เก็บมา
จุ๊บ